สวัสดีครับพี่ๆน้องๆชาว YouTube นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโสศักดิ์เจริญนามครับ นี่เดี๋ยวมาอยู่กับคูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปดนะไถนาครับ หว่านข้าวแล้ว ดินแข็งนะวันนี้ ฝนตกเมื่อวานนะครับนี่ แรงมากครับปีนี้ โอ้ นี่นาจิ้นหลายแนวนะจิ้วหลายแนว ไม่ยอมมาเลยครับหว่านข้าวเสร็จก็กลับบ้านเลย เดี๋ยวจะถ่ายว่าจะถ่ายจิ้นหลายแนวถ่ายน้อย กลับบ้านเลยครับนี่ โอ้เดี๋ยวหลบรถหน่อย แถวนี้ก็จะมีไถคันคันเดียวคันเดียวนะ ไม่ค่อยมีเป็นทีมครับ จวดเลยคันนี้ พอดีใช้นะห้าสิบแรงเนี่ย ไม่เล็กไม่ใหญ่ โอ้เก็บตรงนี้ให้เสร็จแล้วมั้งครับ สายจะขึ้นไปทางนู้น หน้าของกินลายแนวฮะ โอ้ ใส่คาดก็จะเก็บมุมยากหน่อยนะ เจ็ดไร่หรือเปล่าครับตรงนี้น่าจะเจ็ดไร่นะ โอ้เสร็จแล้วครับ อากาศดีนะครับอยู่ทุ่งนาครับมีลมเย็นนะ แต่อยู่บ้านนี่ไม่ได้นะ เดี๋ยวเรามาทายเดนเดลีครับนี่ คำที่กินหลายแนวชอบพูดนะ ไม่รู้จะไปไหนก็ทายเดนเดนเลยนะครับ เดนเดนก็คือเดิมๆนะ สบายครับเจอนาใหญ่ๆอย่างเงี้ยครับ รู้จะแรงอยู่เปล่าแล้วครับนี่ปีนี้ ปลูกมันสำปะหลังไว้สองสามไร่นะ ไม่รู้จะได้เกี่ยวโอ้ได้เก็บผลผลิตหรือเปล่านะ ดูครับบานข้าวก็ ดินยังไม่เปียกเลยนะแถวนี้ ดินยังแห้งอยู่ครับ โอ้แรงจัดแรงจัด พอดี เลยแล้วครับคันนี้ โอ้ โคตรแรงครับโคตรแรง ถ้าไล่ตามกันนี่คงจะมันมากครับ โอ้เดี๋ยวคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับ